สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคริสคริสโตเฟอร์ครับ รับบทเป็นรีโอใน Golden Feather ครับ
ผมวินเนอร์ธนทัศน์ครับ รับบทเป็นโลจิกครับผม วันนี้พวกเราก็จะมาดู Golden Feather พร้อมกันเนาะ แล้วก็จะดู React ว่าเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมโลจิก ประธานนักเรียนคนใหม่ของพวกคุณทุกคน
เนี่ยเปิดตัวเปิดตัว
สัญญาว่าจะยึดมั่นในหลักการ Golden Feather ของเรา Agent Grace จงสง่างาม และมีสติปัญญาหลักแหลม ขอบคุณครับ
ถ้านี่ไม่ใช่ลูกนายก
ตบมืออะไรไม่มีเสียงเลยนะเมื่อกี้
ว่าใครมันจะเลือก หน้าตาซื่อๆแบบนี้นะ
เราไม่ได้
ฉันไง
ตบมือให้
เทอมเนี้ยโลจิกเป็นของฉัน สนใจจะเต้นรำกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียนไหมคะ
ขอโทษนะธัญญา แต่ว่าผมไม่สนใจหรอก
เฮ้ย นี่นายกล้าปฏิเสธพี่สาวสุดสวยเจ้าแม่แห่งโรงเรียนนี้เลยนะเว้ยขอให้มีคู่เต้นนะคืนนี้
งั้นฉันเต้นกับนายแทนก็แล้วกันเร็ว
อืม
ก็เอาสิ
ชอบวันนี้นะ
พอมีเสียงเอฟเฟกต์
อืม
ดูเหมือนนายจะไม่ยอมเป็นคู่ฝ่ายหญิงสินะ
ช่วยมันทำให้แบบ
ได้จัดไป
ทำตอนเห็นท่านี้ครั้งแรกได้ปะที่พี่เติ้ลทำ
ดีนะเขาไม่เอาลง
นายมันบ้ารู้ตัวไหม แต่ก็สนุกดีนะ
เปล่าหรอกฉันแค่เก่งเรื่องทำให้คนคลั่ง
อยากให้ถอดเพิ่มตรงไหนไหมคะ คุณประธาน
ฉันไม่ใช่เหยื่อของเธอธัญญา และจะไม่มีวันเป็นเหยื่อรายต่อไปของเธอด้วย
นี่
อืม
อย่ามาเหยียบกระโปรงฉัน
งงปะ
เฮ้ย นี่นะ ไม่เบาแล้วเรา คุณสุภาพบุรุษประธานนักเรียน
สายตาคือคนไม่ดีอ่ะ <laughs> ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เอาเราก็ต้องแบบไม่ชอบไง
อ๋อ
ปฏิเสธพี่สาวตัวเอง
แค่นี้ไม่ทำให้ผมกลัวหรอกครับพี่ธัญญา
มาพนันกันมีเวลา1 เดือนทำให้โลจิกหลงรักนาย รักแล้วทิ้งปล่อยให้ใจมันพัง
อืม
ถ้านายทำได้ฉันจะให้สิ่งที่นายอยากได้
แล้วมันคืออะไรล่ะ
เป็นคนแบบนั้นเหรอ
นายอยากได้พี่มาตลอดไม่ใช่เหรอ
เขาบีมาให้เป็นแบบนี้
แต่หลอกชายแท้มันยากนะ
งั้นพี่มาจำไว้ก่อนนะ
แล้วก็โอย
มัดจำกันขนาดนี้รางวัลจะขนาดไหน
งั้นลงมือเลยลีโอ มาเปลี่ยนอนาคตของประเทศนี้กัน
แต่ละอัน อุ้ย
คุณ เฮ้ย คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
กฎวันจันทร์ของฉัน
เหงื่อผม
คนแรกที่ฉันเห็นตอนตื่นต้องเป็นแฟนฉันทั้งอาทิตย์ยินดีด้วยนะโลจิกนายคือคนนั้น
เออ เนี่ยที่เคยพูด เหงื่อแตกแบบ
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยผมไม่ได้ชอบผู้ชายไม่เอาออกไป
อ๋อคือ
ใช่
เฮ้ย เอาคืนมานะ
อุปกรณ์ของนายแจ๋วดีนะ แต่คงไม่ได้ใช้กับฉันหรอก เพราะว่า ฉันต่างหาก
ใหญ่ไปป่ะ
ที่จะใช้กับนาย
อย่าเข้ามาเว้ย
แล้วกว่าจะตั้งได้อะ
จริง
โลจิกช่วยอ่านอันนี้ให้เราหน่อยได้ไหมอะ
กว่ามุมจะได้
ขอโทษทีนะลิลลี่โลจิกเป็นแฟนฉันอะ
ไร้สาระ ผู้ชายสองคนจะเป็นแฟนกันได้ไงโกหกชัด
งงนะ ช็อก
เออฉันชนนะ
เพิ่งจะซีนแรก
นายล้ำเส้นไปแล้วนะ ไม่มีใครอนุญาตให้คุณจูบผม
ฉันก็แค่ช่วยนายเลี่ยงปัญหากับผู้หญิงแล้วก็ อย่าลืมจัดให้เรียบร้อยด้วยนะ รอบต่อไป ฉันจะได้ จูบนายง่ายขึ้น
นี่
ของจริงชูดไม่ลงสักลูก
อย่าไปบอกเขาดิ
นายทำบ้าอะไรเนี่ย
เอาละ ขอโทษขอโทษ
หยุดส่งบอลให้ฉันสักทีเราเป็นคู่แข่งกันนะเว้ย
โหที่รักใครเขาสนการแข่งขันนี้กัน
โคตรกวนนะอันเนี้ย
ฉันสนแต่
ตราโรงเรียนเหรอ
หัวใจของนายอ่ะ
อ๋อ
หัวใจหัวใจ
หัวใจนาย เต้นแรงเพราะฉันหรือเปล่า จริงจ๋า
อันเนี้ยโคตรกวนนะ
จริง
ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
ทำไม ต้องการหรอทำไม
ห
หยุดหยุดอะไรเนี่ย แยกออกจากกันเดี๋ยวนี้ น่าอายมากนะ มันเป็นไวรัลไปแล้ว ชื่อเสียงเราพังหมด
ขอโทษครับท่าน ผมผิดจริงๆ
ก็มันหยุดกันไม่ได้ครับ
พวกเธอต้องโดนทำโทษ ไปทำความสะอาดห้องเก็บของซะ
นี่เราโดนทำโทษกันทั้งคู่อยู่นะ ช่วยกันหน่อยสิ
ก็นายทำไปตั้ง10 นาทีแล้ว มาพักกับฉันอีก5 นาทีแล้วค่อย ทำต่อพร้อมกัน เดี๋ยว ใจเย็นดิ อยู่นี่ก่อน
นายให้ฉันดูอะไรไร้สาระแบบนั้นทำไม
หาข้อมูลเอาไว้ทำกับนาย พูดตรงๆนะ ฉันเองก็ไม่เคยเหมือนกันกับผู้ชาย
งั้นนายจะมาตามตื้อฉันทำไม
ก็นายทำให้ฉันรู้สึก คันๆ
ปิดเลยบ้าปิดเดี๋ยวนี้เลยบอกให้ปิดไงปิดปิด
เฮ้ย นายเริ่มมีอารมณ์แล้วนี่
มาดูแล้วก็ตลกบทอยู่นะ
ผมรักฉันแล้วป่ะ
ลีโอฉันขอร้องล่ะฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
แต่เหมือนว่า ร่างกายนายจะพูดอีกอย่างนะ
โอเค ผมจะพูดกับคุณตรงๆ ผมมีเหตุผลที่มาเรียนที่นี่ ผมต้องการมาตามหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ นายขี้เหร่
ไปไกลเลยไป
ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
แล้วอย่าดราม่าก็ดราม่า
แม่ฉันไม่สนใจฉันเลย ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนที่จะรักลูกหรอกนะ จริงเหรอ เราต้องรักตัวเองให้มากนะ ฉันอยากรักคนอื่นด้วย
ตอนแรกนึกว่าน้องแบบ
งั้นก็รักฉันสิ
เป็นผู้หญิงจริง
ฉันยังไม่รู้จักเธอเลยนะ
เหมือนกัน
ตอนเห็น
ถ้าใช้หมวกฉันแลกกับสร้อยเธอได้ไหม ให้ไม่ได้หรอก ใช้ใจเธอตามหาฉันสิ นั่นแหละรักแท้ ฉันจะตามหาเธอให้เจอ
แม้มันอาจจะดูเด็กไปหน่อย แต่เธอก็คือรักแรกของผม
ไม่หน่อยนะเมื่อกี้เด็กเลย
เด็กเลยแหละ
เมื่อกี้เด็กเลยอะ
เพราะงั้นเราหยุดเล่นเกมนี้กันได้ไหม
ขอคิดดูก่อน เดี๋ยว ฉันเป็นขวัญใจของโรงเรียนนะ นายกำลังจะบอกว่านายจะไม่ใจสั่น เพราะฉันเลยเหรอ ข่าวล่าสุด
กี่ EP แล้วนะ
ลูกชายหมายเลขหนึ่ง
อันนี้ EP เท่าไหร่อะ
ย้ายมาโรงเรียนเพื่อตามหารักแรกพบ
เนี่ยดูถึง10
ผู้หญิงปริศนา
เออ
ผู้หญิงคนไหนมันจะดีไปกว่าฉัน ช่างแม่งไอ้รักแรกนั่นเถอะ
เขาไร้เดียงสาแล้วก็น่าเบื่อกว่าที่ผมคิดเราควรปล่อยเขาไปนะ
อันนี้ EP 7
ไม่มีทาง
อุ้ยเสียงดังฟังชัด
แต่
ตบแล้วจูบหรือเปล่า นี่
ไอ้เหี้ย คุ้มไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
อย่ากังวลไปเลย ยังไงเราก็ชนะ พาเขามาที่งาน Queen Party ของฉันให้ได้
อุ้ย Queen Party
เฮ้ย อีกแป๊บเดียวก็จะหมดสัปดาห์แล้วสินะ
มันน่าฉลองตรงไหน
ก็บทบาทคนรักประหลาดประหลาดของเราก็จะจบลงด้วยใช่ไหม1 สัปดาห์
พาเขามาที่งาน Queen Party ของฉันให้ได้
ฉันไม่ไปปาร์ตี้ของพี่สาวนายหรอกนะ
แต่นายต้องไป
ทำไมฉันต้องไปด้วย
ก็เพราะว่านายจะได้เบาะแส เรื่องผู้หญิงคนนั้น
จบ เป็นไง
พี่ก่อนเลย <laughs> ผมขอเขินแล้ว
เขินทำไม
มันเป็นเรื่องแรกไง
อ๋อ
ครั้งแรกด้วย แบบอะไรใหม่ๆอ่ะ
อืม
recap ดีกว่า
Recap
7 EP
7 EP จริงเมื่อกี้ก็ 7 EP ก็มีอะไรเยอะแล้วเนาะแบบเรื่องราวแต่ว่ามันยังเป็นแบบน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งอยู่ แต่ก็
ผมว่าไม่ค่อยนะ <laughs> น่ารักเด็กดูไม่ได้นะ
ดูได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยแหละ พี่ว่ามันยัง <laughs> ใส่ๆวัยรุ่นชอบอยู่
จริงเหรอ
อืมพี่วัยรุ่นเนี่ย ยังดูได้อยู่
ผมเล่นได้แต่ดูไม่ได้แล้วกัน
ทำไม
มันดูแล้วมันเขินอะไม่รู้ว่าพอมานั่งดูตัวเองใช่ไหมแบบ
อืม
ผมจะชอบแบบนั่งดูว่าแบบตัวเองเล่นเป็นยังไง
อืม
แล้วแบบพอ7 EP เมื่อกี้คือมันก็แบบมีจุดที่จะต้องแก้ แต่ส่วนมากอ่ะ
อืม
มันเขินนะ
เอา
คือด้วยความมันเป็นเรื่องที่เราแบบได้เป็นตัวหลัก
อืม
แล้วแบบต้องเข้าซีนหรือเข้าฉากที่แบบเล่นกับผู้ชายที่แบบ แล้วแบบต้องแบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ย
NC
NC NC แล้วแบบมันเป็นครั้งแรกแล้ว ก็ไม่คิดว่าจะทำออกมาแบบ หลังจากที่ดูแค่7 EP ก็รู้สึกว่า อยากดูต่อ อยากรู้ว่าตัวเองแบบเล่นยังไงต่อ
อืมเพราะว่าอันนี้มันแค่ยังเด็กอยู่เลยนะ 7 EP นะ
ใช่
ถ้า EP หลังๆเนี่ยที่เหลืออะมันแรงกว่านี้เยอะเลยนะ <laughs> ที่เราถ่ายไปอ่ะ อันนี้คือมันน้อยมากเลยนะ ที่เราดูใน 7 EP เนี่ยมันแบบน้ำจิ้มของจริงอ่ะ อันที่เหลือที่ถ่ายไปอ่ะ คือแบบ
มี
แน่นๆเลยอะอันนั้นนะ
กี่ตอนนะ
52หรือ53นี่แหละเอ้ย
52 มีคนบอกมาแล้ว
เออ ใช่ 2
52 ตอนผมบอกเลยว่า เข้มข้นแค่ 7 EP แรกก็ จริงๆ สามารถดูได้ที่ VTV
VTV
ฟรี
ดูฟรี 10 ตอน
ใช่
ใช่ แต่ว่า 10 ตอนอะพอดูถึง 10 ตอนแล้วไม่มีทางหยุดได้ที่ 10 ตอนแน่นอน เพราะว่า อย่างที่บอกมัน มีอะไรอีกเยอะเลย
ใช่
<laughs> มีที่มันแรงกว่านี้อีก
คือ
<laughs> ดีนะที่เราดูแค่7แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วเนาะเราเป็นคนถ่ายอะขนาดตอนถ่ายเรายังแบบ สนุกกับมันเลยอะ
ใช่ มันแบบถ่ายแบบเร็วมากนะแป๊บเดียว
ใช่
แบบ
แล้ว มันมีอีกหลากหลายอารมณ์เลยเนาะที่มันยังแบบไม่ได้เล่าอ่ะใน
เป็น ใช่ใช่
10 EP ที่ฟรีอ่ะ
7ตอนเมื่อกี้ก็มีหลายอารมณ์เหมือนกันนะ
ใช่แต่ที่เหลือเดี๋ยวจะมีแบบดราม่ามีนู่นนี่นั่นบอกแบบ
เรา spoil มี action action
spoil มีแบบนิดหน่อยออกลงออกแรงเนาะเหงื่อท่วมกันหมดเลย
ผมเหงื่อท่วม ตลอด
ทุกซีนน้องเหงื่อท่วมทุกซีนอย่างซีนเมื่อกี้ EP 5 หรือ 6 นะที่อยู่ในห้องล็อกเกอร์
ในห้องน้ำ ห้องล็อกเกอร์ห้องล็อกเกอร์
โอ้โห คือถ้าทุกคนมองดีๆอ่ะคือเหงื่อน้องชัดมากอ่ะแล้วคือตอนถ่ายอ่ะเหงื่อน้องหยดเข้าตาผมด้วย <laughs> ตอนแรกเหงื่อน้องหยดเข้าตาผมด้วยอ่ะ
คือเขามันเป็นจังหวะกำลัง blocking อยู่ไงก็แบบเราต้องแบบคอมเสร็จปุ๊บเราก็แบบฟังพี่เขาอยู่ไงแล้วเหงื่อมันก็แบบไหลมาเนี่ยไหลมาตรงคางแล้วมันก็ติ้ง
แล้วพี่นอนอยู่ข้างล่างพี่ก็ต้องเอ้ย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 เหงื่อ <laughs> เหงื่อก็เข้าตา เหมาไปเลยแพ็กเกจคุ้มกว่าแน่นอน 139 บาทดูที่เหลือได้เลย
ใช่ คุ้มกว่า คุ้มกว่าเพราะว่า
แน่นๆบอกเลยยิ่งสนุกขึ้นไปอีก
ใช่มีคนอ่ะบอกผมว่าซื้อทีละตอนอ่ะไม่คุ้มเท่าซื้อแบบเหมา
ใช่อยู่แล้วเพราะว่าเราซื้อเหมาแบบ เราไม่ต้องมา ทยอยซื้ออะทีละนิดอะมันจ่ายแค่139 บาทจบดูทีเดียวรวดเดียวไม่นาน
ใช่
ก็ยังไงก็ฝากตาม Golden Feather ของพวกเราด้วยนะครับผม Logic และก็ Leo Golden Feather ดูได้ทาง VTV